โอเค เริ่มใหม่แล้วครับวิธีการเตรียมการนะครับ มีไพ่ขาว ไพ่ยุงธรรมดาและไพ่ยุงตายนะครับวิธี set up ก็ set up แบบนี้นะครับ รวบลักษณะนี้นะครับ วิธีเล่นเราจะเริ่มเล่นก็เริ่ม พลิกมันด้านนี้นะครับ บอกคนดูว่ามีไพ่3ใบ เราดึงไปบนนะครับ เราไม่ต้องบอก เราเล่นนะครับ เราบอกว่าดูเนี่ย นะครับ ดึงไปบนชนไปแล้วนะครับ ไพ่ขาว1ใบ ไพ่ขาว2ใบไพ่ขาว3ใบ ตอนนี้มีไพ่3ใบละ ดึงไพ่ด้านล่าง บอกกันด้วยเป็นไพ่ขาวขึ้นมาข้างบนแต่ที่จริงเป็นไพ่ที่ยุงสีแดงนะครับไว้ข้างบน แล้วบอกเพื่อนว่าอะไรติดแขน ปุ๊บมันตกแขนนะครับ แล้วก็เปิดดูนี่เป็นไพ่ยุงธรรมดานะครับ แล้วก็ดึงไปบนนะครับ ดึงไปบนโชว์ไปล่าง เป็นยุงธรรมดา1ใบ ยุงธรรมดา2ใบ ยุงธรรมดา3ใบนะครับบอกดูยุงธรรมดาเนี่ยด้านล่างขึ้นมาข้างบนครับ แต่ที่จริงเป็นใบที่ยุงตายนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็แกล้งตบตบ ตบปุ๊บ ยุงมันก็จะตายเลยครับ สต็อปเลยครับ